แต่ไล่ไทม์ไลน์ของผู้กำกับเบิ้ม มันก็มีคำถามเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ว่ากันที่จริงนะ สายข่าวของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ได้ข่าวแปลกๆตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะข่าวแปลกๆที่กระเพื่อมตลอดทั้งวันอาทิตย์ ดังนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ จึงให้คน ไปนำตัวผู้กำกับเบิ้ม มานอนใกล้ๆหน่วยคอมมานโด หน่วยคอมมานโดหรือกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษเนี่ยที่ตั้งของมันก็อยู่ในเมืองทองธานี
ค่ะ
ตรงนั้นจะมีอยู่2ตึก ตึกหนึ่งก็เป็นตึกที่ทำการของกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ
อีกตึกหนึ่งเป็นแฟลตที่พัก
อีกตึกหนึ่งเป็นแฟลตที่พักของข้าราชการ
ค่ะ
โอเค ก็ไปลากเอาตัวผู้ก็ให้เพื่อนๆนั่นแหละ ไปลากเอาตัวผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
เพื่อนในกลุ่มนะ
มาที่เมืองทองธานี ไปเปิดห้องให้นอนที่โรงแรมไอบิสเมืองทองธานี
ไอบริดจ์ ค่ะ
ให้มาอยู่ใกล้ๆกับพี่เพื่อนน้องแถวๆที่ตั้งของหน่วยคอมมานโด
ใช่ไม่อยากทิ้งไว้อยู่คนเดียวไง
ไม่อยากทิ้งไว้อยู่คนเดียว
เพราะมีสัญญาณแปลกๆไม่อยากทิ้งไว้คนเดียวตามลำพัง
มันมีสัญญาณแปลกๆ ไอ้สัญญาณแปลกๆ ไม่ต้องมาถามผม ไอ้เรื่องความเครียดมันเครียดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ไอ้สัญญาณแปลกๆ มันมากกว่าความเครียดก็แล้วกันผมพูดได้แค่นี้ผมพูดจบกันแค่นี้แล้วกัน แล้วไม่ต้องมาถามผมนะฮะ กังวลกันก็เลยไปเอาตัวมาอยู่ใกล้ๆคอมมานโด
ค่ะ
เอาเพื่อนๆคอมมานโด เอาพี่ๆ เอาน้องๆคอมมานโด ไปเป็นเพื่อนพูดคุยประกบอยู่ตลอด แล้วก็เปิดห้องไอบิส
ค่ะ
นั่นก็คือวันอาทิตย์
ใช่
ทีนี้ ก็นัดหมายกันนะ พอถึง เช้า วันจันทร์
วันจันทร์ ค่ะ
ก็คือเมื่อวาน 11 ตอน
เมื่อวานนี้เช้าวันจันทร์
8:30 พี่เพื่อนน้องคอมมานโดก็ไปที่ไอบิส
ค่ะ
ปรากฏว่าแกไม่อยู่
ไปปลุกก็เคาะอยู่หลายครั้งจนเปิดห้องเข้าไปปรากฏว่าไม่เจอตัวละ
แกไม่อยู่ แกไม่อยู่แกไม่อยู่ก็เลยขอวงจรปิด ขอดูวงจรปิดของโรงแรมไอบิส ก็พบว่า
เออ
ผู้กำกับเบิ้ม ออกจากห้องแล้วเรียกแท็กซี่เดินทางออกไปประมาณ 4:51
ใช่ค่ะนั่นเดินทางออกไปนะคะจากที่พักอันนี้คือภาพที่จับได้
เอ๊ะ น่าจะก่อน 4:51 น่าจะสัก 4:00 น่าจะสัก 4:00 น่าจะสัก
ค่ะตีสี่เศษๆใช่ค่ะ
4:00 นิดๆนะ
ค่ะตีสี่กว่าค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าตั้งแต่ 8:30 กระทั่งถึง 9 โมงเช้าติดต่อผู้กำกับเบิ้มไม่ได้เลย
คือทุกคนพยายามติดต่อนะติดต่อไม่ได้
เพื่อนๆคอมมานโดเขาก็ห่วงกันมาก
ค่ะ
ไปอยู่ไหนไปอยู่กับใคร มีอะไรหรือไม่ ย้ำนะเมื่อวานเป็นวันเผาศพของสารวัตรแบงค์
ค่ะ
เพื่อนคอมมานโดเขาก็ตามหากัน ไม่เจอ
ใช่ตามตัวแหละเพราะ
พยายามไปทุกที่ที่
ที่คาดว่า
ผู้กำกับเบิ้มเคยไป
ใช่ที่คาดว่าจะไป
ก็ไม่เจอ กระทั่งถึงตอนบ่ายๆหลังเที่ยงแล้วล่ะ
ค่ะ
พอหลังเที่ยง เพื่อนคนหนึ่งในรุ่นเดียวกัน นึกขึ้นมาได้ว่า ผู้กำกับเบิ้มไปซื้อบ้านทิ้งไว้แถวแถวหมู่บ้านฟ้ากรีนพาร์คแถวแถวคูคตปทุมธานี
ใช่ค่ะ อืม
ก็รีบบึ่งไปที่ฟ้าคูคต ฟ้ากรีนพาร์ค
กรีนฟ้ากรีนพาร์คเฟส 2คูคตนะคะปทุมธานี
แถวแถวคูคต ปรากฏว่ามองเข้าไปมองผ่านรั้วบ้านเข้าไปที่หน้าตัวบ้านก็เห็นรองเท้าอยู่
มีรองเท้าวางอยู่ก็มั่นใจแล้วว่าน่าจะอยู่ในบ้าน
แต่คราวนี้ กดออดก็ไม่
ไม่มีใครมาเปิด
มีการตอบรับจะผลักประตูรั้วเข้าไปก็ไม่ได้เพราะเป็นประตูไฟฟ้า
ใช่ ใช่แล้ว
ประตูไฟฟ้ามันต้องเปิดด้วยรีโมท
ต้องปีนอ่ะ หรือไม่ก็ปีน
ทีนี้จะปีนก็ประเจิดประเจ้อ
ค่ะ
เพื่อนผู้กำกับเบิ้มก็โทรไปหาเมียของ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับเบิ้มต้องเข้าใจนะบ้านหลังนั้นซื้อไว้แต่ไม่ได้อยู่ลูกเมียของผู้กำกับเบิ้มอยู่ที่พิษณุโลก
ค่ะอยู่ต่างจังหวัด
ตัวของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านพักผู้กำกับของตำรวจทางหลวง ถ้าเข้ามาธุระปะปังอะไร ในเขตกรุงเทพอะไรก็ต่อไม่อะไรก็แล้วแต่ก็จะไปนอนที่คอมมานโด
ค่ะ
ไอ้เมืองทองธานีนี่แหละ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
และไอ้บ้านหลังนี้เขาก็ตกลงจะจ้างช่างจะมารีโนเวทดังนั้น
กำลังจะปรับปรุง
คงจะให้กุญแจอะไรกับทาง เนี่ยไปทีนี้โอเค เพื่อนก็โทรไปหาเมีย
ขอรหัส
ขอรหัสในการที่จะ เปิดประตูไฟฟ้า
อืม
เมียก็บอกรหัสมาเพื่อนก็เปิดประตูไฟฟ้าแล้วเข้าไปในตัวบ้านพอเปิดประตูเข้าไปปั๊บเนี่ยเจอศพของผู้กำกับเบิ้ม
เปิดเข้าบ้าน อยู่ตรงเนี้ยแหละ
นอนตายหน้าทีวี
ชั้นล่างเลย
ชั้นล่าง
ตรงนั้นเลยเปิดเข้าไปก็เห็นห้องรับแขก
ตรงห้องรับแขกนี่แหละหน้าจอทีวีตายอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ค่ะ
เวลานั้นน่าจะเป็นเวลาประมาณสักบ่ายสักบ่ายสองกลมๆบ่ายสองโมงกลมๆนะครับบ่ายสองโมงกลมๆนะครับ
บ่าย 2 โมงกว่าแล้วค่ะ ค่ะ
ถ้าสันนิษฐานว่า
เสียชีวิต 6-8 ชั่วโมง
เสียชีวิต 6-8 ชั่วโมงหรือ 8-12 ชั่วโมงกลมๆเอาเป็นว่า 8-10 ชั่วโมงก็แล้วกัน
ค่ะก็นับเวลาถอยหลังไป
ก็นับเวลาถอยหลังไปคราวนี้แต่คราวนี้เขาไปเช็คกล้องวงจรปิดนะ
ก็จะไปชน
เขาไปเช็คกล้องวงจรปิดเขาก็พบว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ย นั่งแท็กซี่จากไอบิสไปที่บ้านคูคต
ที่คูคต
ถึงที่บ้านคูคตน่าจะ 4:51 หรือไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
คลิปเนี่ยเห็นชัดเลยแกปีนรั้ว
ปีนรั้วเข้าไปในบ้านตัวเอง
แกน่าจะให้กุญแจรีโมทกับช่างที่จะมารีโนเวทแกก็ปีนรั้วเข้าไปในบ้าน
เพราะรั้ว ค่ะ นี่ภาพวงกลมกำลังเดินละปีนละปีนรั้วเข้าบ้านตัวเอง
แกก็ปีนรั้ วเข้าไปในบ้าน กลมๆก็คือ 5:00 ปีนเข้าบ้านตัวเอง
ค่ะ
ไปเจอศพหลังเที่ยง สันนิษฐานว่าตายกลมๆ 8-10 ชั่วโมงนับถอยหลังก็น่าจะตายประมาณสัก
ค่ะ
6 โมง 7 โมงเช้า
ค่ะ
แต่ก็แปลกสอบถามเพื่อนบ้านไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลย
นี่แหละเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันใหม่เชิงลึกอีกที
ค้างไว้เป็นประเด็นนะ
ค่ะ